โอมพระพาชายะ อุปัทวตายะ จะอสวะพาหนายะ วามาทิสาทิตายะ อาคาชันตุปุญชตุ ขิปายะ วิปายะตุสวาหะ สัพพะอุปาทวะวินาสายะ สัพพะอันตรยะวินาสายะ สุขวัตโกโหตุ อายุวันนังสุขังพรัง อัมหากังรัคันตุสวาหะสวาหาย